สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ ฝนตกหนักครับพี่น้องนะครับ พาท่านผู้ชมครับ เดินทางนะครับ มาหาปู่ธุดงค์กลางป่านะครับ เดินทางมาฮอดมาถึงแล้วนะครับ แต่ว่าฝนตกลงมาอย่างแรงเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ยังลงไปหาปู่บ่ได้นะครับ เสียงฝนแฮง เสียงฝนดังท่านผู้ชมนะครับ รอฝนหยุดก่อนเด้อท่านผู้ชมเด้อ รอฝนหยุดก่อนนะครับเนาะ จังจะลงนะครับ ไปหาปู่นำกันนะครับ งวด 504 ปู่ให้ 540 สามตัวแตกนะครับ งวดที่ผ่านมาบ่เข้านะครับ งวดเข้าก็ถือว่าเข้านะพี่น้องเนาะ งวดบ่เข้าก็บ่เข้า มีเข้ามีหลุดนะครับ เดินทางมาหาปู่คือเก่านะครับ พามารับชมครับ งวดวันที่ 16 กรกฎาคม 2567 นะพี่น้อง แต่ว่าฝนนี่ตกแฮงคักท่านผู้ชมนะครับ เบิ่งฝนทางเข้ามาพี่น้อง ฝนตกแฮง ฝนตกดีช่วงนี้นะครับ ชุ่มฉ่ำนะครับท่านผู้ชม หน้าฝนนะครับ หน้าฝนกับฝนก็ต้องตกนะครับท่านผู้ชม เอา รอฝนหยุดตกก่อนเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เดี๋ยวจังไปฟังไปชมนำกันนะครับ ปู่ธุดงค์กลางป่านะครับ ฝนตกแฮงท่านผู้ชมนะครับ ยืนอยู่กับปู่นี่แหละครับท่านผู้ชม ปู่ก็ว่าฝนตกแฮงนะครับ ซาลงมาจักหน่อยแล้วนะครับท่านผู้ชม เอาจังเข้ามาฟัง เข้ามาชมนำกัน อุ้ย นะครับ ตกแฮงคักมื้อนี้ กราบนมัสการครับปู่
กราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
เสียงฝนเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับ โอ้ คือดังแฮงลงเรื่อยแท้ละปู่ เสียงฝน
บ่เป็นหยังดอก ตามนี้ก็ตกธรรมดาน่ะ
ธรรมดาบ่ปู่
ธรรมดา
ปู่เว้าเสียงดังแน่หน่อยหนึ่งนะปู่เด้อ
มันได้ยินอยู่ดอก
ได้ยินอยู่นะครับท่านผู้ชม ฝนตกเด้อพี่น้อง บ่ว่ากันเด้อครับผม โอ้ ตกโดน ตกแฮงนะปู่เนาะ
ตกต่ำได้เลยครับ 2 ชั่วโมงก็ได้การเลย
ครับ <laughs> จังไหนปู่งวดนี้ฝันละไปหรือจังไหน
งามเลย งามเลย 489
489 เอา คือจะมา 498 จังไหนคือว่า 498 คือจะมาตัวเก่า 89 คือออกไปแล้ว
ออกอีก
มันสิออกอีก
ฝันบ่ค่ะปู่
ฮะ
ฝันบ่เจ้าค่ะ
ฝันนะ ฝันทุกคืน
ฝันทุกคืนปู่ว่า
ว่าหันว่าเดี๋ยวว่าเกือบแค่ 50 เลย
อันไหนก็ปู่
ว่าหันเกือบแค่ 50
ถืกแต่ 50 นะปู่เนาะ มันไปอยู่ทั้งหน้า 5 ไปอยู่หลักร้อย 0 ไปอยู่หลักสิบ
55 50 เหรอ ทั้งสามลอตเตอรี่ไว้ในทองคำ
ครับ
มาที่ละลอตเตอรี่ไว้
งวดนี้ละมันว่าปู่ ใจปู่
มันแบบว่ามันแต่นะ
ปู่เขียนตัวใดไว้
ฮะ
เอาท่านผู้ชม ปู่เขียนนี่ครับ อันนี้เลข 4 บ่ปู่
บ่เลข 4 เป็นเลข 1
489 หรือ 498
นี่ล่ะ ตัวนี้ล่ะ
498
498
อันนี้เลข 4 ได้อพี่น้องเด้อ
89 มันดับ
89 ดับ
เออ
เอาเป็น 98
98
งวดนี้คือจะมาโตเก่า 8998
เอาเป็นมา
50 นะบ่ปู่เนี่ย
50
50 อันนี้เลข 4 ได้อพี่น้องเด้อเนี่ย 50 ท่ามกลางเสียงฝนสายฝนอย่างรุนแรง
เอาตัวนี้แหละ
แค่นี้บ่ปู่
เออ แค่นี้ก็ได้ตัว
498 กับ 50 สองตัวให้ตัดตัวใดนี่ สองตัวนี่ 498 นี่ ครับ
เอานี่ละ เอา 98 นี่ละ
98
98 เอา 98 เอาสองตัว ล่าง 50
ล่าง 50
ไอ้ว่านั่นแหละ เลขเก้าได้มันเลขสี่เดี๋ยวมันเป็นอะไร
ครับ
459
459
อันว่าอันนี้ เลขอันนี้ เลขที่เฮาจับคู่ใส่นะ เลขสูตรอันนี้นะ
อ๋อ
มีสี่ เฮาบ่ได้ขีดแบบเลย ว่าตัวใดตัวสองมันเป็นนะ
ครับ
มันเป็นนี้
มีสี่ มีห้า มีเก้า มีศูนย์ มีหนึ่ง มีสอง
ในนี่ล่ะ
โอ้ จับวินเอาบ่ค่ะปู่
ฮะ
จับวินเอาบ่
เลขสูตรปู่ก็คือตั้งสิพี่น้อง 459 แล้วก็ 012
อันนี้เด้อ ถ้าได้สามตัวก็ 019
01 อันไหนก็ปู่
019 ก็ได้ นี่แหละ นี่ศูนย์ นี่หนึ่ง นี่เก้า แล้วล่างเจอก็ได้ ได้สามตัว ห้าสองตัวก็ 50 ตัวนี้เด้อ
ในนี่คือบ่มีแปด
นะ อันนั้นมันขึ้นบ่มีแปด
ปู่คือมัก 498 เอา
อ๋อ เดี๋ยวนี้นะ ใช่ไปนะ 498 มัน
นี่ 498
อันนี้บวกลบคูณหาร 498
498 ก็ 50
อันนี้บวกลบคูณหาร 50 จับเอาอยู่ในนี่
ครับ
498 บวกลบคูณหาร
50 จับเอาแน่ๆ
แม่น
50 เอาห้ากับศูนย์ตัวนี้ ปู่ว่า เลขหกตัวปู่แถวบนจะเป็น 5 5 4 459 012 อันนี้คือเป็นเลขหลัก เลขสูตร
เลขสูตร
เลขสูตรติปู่
อันนี้ เลขไอ้เนี่ยเป็นเลขที่ไหน เลขอันนี้บวกลบคูณหาร
เลขบวกลบคูณหาร
ออกมาตัวนี้
คือได้ตัวเก่าเนาะปูเนาะ 8998
หาลอตเตอรี่ไว้ก่อน
หาลอตเตอรี่ไว้ล่าง 50 มาแท้บ่ปู 50 เนี่ย
หาจะมาออกวดออกกันได้
เออ จะออกจนได้บ่ท่านผู้ชม มาหาปูรอบที่แล้วกัน ส้นต้นไม้อยู่นี่เด้อท่านผู้ชม <laughs> ดังเคิมกันนะปู ถอยหลังท่านผู้ชม พูดกัน เห็นกันชนบ่าวเฒ่าบ่พี่น้อง เห็นว่ากันชนย้อนลงไปนะ
เยี่ยวไปเบิด
นะ กันชนบ่าวเฒ่า
กับหลักสิบ
กันชนย้อนเลย เพราะว่ากันชนนี่ชนกับต้นไม้นี่แหละครับ อยู่วัดปูนี่แหละ เออ เริ่มนึกว่าจะออก 50 ตั้งแต่งวดที่แล้วเนาะปูเนาะ
ออกงวดนี้
ออกงวดนี้ปูว่า เอาบ่าวเฒ่าเขียนให้นะครับผม
ให้ตัว ได้ครับ ถ้าว่ามักกันกันได้เนี่ย
ครับ
มัก 091 ก็ได้ 091 ก็มี 091 ถ้ามักมันวิ่นอยู่ในเนี่ยวน
ปูว่า 498 ล่าง
50
ล่าง 50 สูตรปูพี่น้อง สูตรปูคือ 459
012
012
012 ผู้ใดมักนี่จับเอานะครับ
คือรถนี้แล้วแค่ถึงก็หามันบ่เข้า มันสิบา
ครับ
เอาถึงว่ามันสิมาบางวดนี้ งวดต่อไปมันสิเข้าไป
เอา ผู้ใดมักในตารางปู อันนี้ล่าง 50 สองตัวนี้ 98 ติปู
98 49
98 กับ 49 เอาท่านผู้ชม จะมาตัวเก่าบ่ปู นี่ปูจับอันนี้นี่พี่น้อง แต่ว่าในตารางนี่บ่มี 8 ที่ปู
นี่ล่ะ จับมันใส่คือถ้ามันมา ถ้ามันหลงมา
ครับ อันนี้เป็นเลขสูตร อันนี้เลขหยังก่อนนี่
เลขบวกลบคูณหาร
เลขบวกลบคูณหาร
เลขฝันแต่มันฝันนะ มันจำเลขบ่ได้ มันหลายบทที่จะเป็นเลขฝันนะ
ขันน้ำมนต์บ่ได้เฮ็ดบ่ปู
บ่เฮ็ดแต่งวดก่อน เพราะว่ามันเอาออกไปแล้ว
ครับ
ขันน้ำมนต์งวดก่อนมันไอ้ 96 916
ครับ
ครับ วันนี้อาจจะไม่ออก เลขขันน้ำมนต์ 916
โอ้ สามตัวมักหางเดียวบ่ปูนี่
หางเดียวนะ
หางเดียวเลย 498 เฮ้อพี่น้อง ล่างนี่ 50 เม็ดเดียว 50 มาอีกแล้วท่านผู้ชมนะครับ 50 มาอีกแล้ว
จนมันออก ซื้อจนมันออก จักหน่อยเทวดาเขียนใจดอกว่า ออกจนได้ 50
ปู่จังได๋คือมัก 50 เจ้าค่ะ
ครับ เห็นมาก
ปู่ก็มัก 50 พี่น้องนะ รถบ่าวเฒ่าพี่น้องนะครับ งวดที่แล้ว 50 ก็มาอยู่เนาะปู่เนาะ เห็นไหมครับ เห็นกันชนบ่ครับ ห้อยลงนั่นน่ะ มาหาปู่งวดที่แล้วชนกับต้นไม้อยู่นี่แหละพี่น้อง ดีที่กันชนก็เลยหย่อนลงหน่อยหนึ่ง มันดันกันชนไป ทะเบียนบ่าวเฒ่าบ่ 50 นะครับ หลายหลายงวดเลยดิ 504 มา 503 งวดนี้จะบ่ 505 บ่ปู่
ครับผม
505 กับ 50 ปู่นี่ 50 นี่
ออกแค่นี้ใครจับได้ถูก งวดนี้ถือ
ปู่ มันจะบ่ได้บอก 90 91 92 บ่ปู่
กับบ่แน่
ครับ
ว่า 091
ครับ
แต่ว่าหลักวิ่งบนก็วิ่ง 9 เว้ย
ครับ
วิ่งบนวิ่ง 9 คือเก่าอย่างนั้น บ่ 49 ก็ 98
ครับ
91 หลักร้อยก็สิบ่
48 นี่บ่ตัดให้บ่ปู่ 48 นี่
ตัดใส่ก็ได้ เป็นตามาเรา 48
บ่ตัดบ่ปู่
ตัดแต่ 98 กับ
ตัดแต่ 98 กับ 49 เน้นคือ 98 นะปู่เนาะ
98
บนเม็ดเดียว ล่างเม็ดเดียว 50 ท่านผู้ชม
บ่มา 50 ก็มา 05 นะ
บ่มา 50 กับ 05 กลับตัวนำเด้อพี่น้องเด้อ บ่หลายคู่ดอก แต่ว่าถ้าผู้ใดมักก็จับในชุดของปู่ อันนี้เป็นเลขสูตร
หาลอตเตอรี่รถ
อันนี้เป็นเลขบวกลบคูณหารปู่ว่านะครับ
ได้ 498 หาใช้ได้ ไม่ 498 ก็ 019 แล้วนะ
บ่ 498 กับ 019 019 เขียนอยู่บ่ปู่
เขียนให้เพิ่นก็ได้ ถ้าเพิ่นจับใส่บ่ถูก จับใส่เพิ่นไปแล้ว จับได้ 019 ไว้
019 ตัวรองนะปู่เนาะ
เป็น 498 019 ว่าซั่น
019 ตัวรองนะครับผู้ชมเด้อ นะครับ 019 อันนี้ตัวรองนะครับ ปู่ว่าเขียนตัวรอง
หาลอตเตอรี่เลย
ตัวรองคือปู่จับได้ให้ 019 นะครับ หาลอตเตอรี่ไว้ปู่ว่านะครับท่านผู้ชม หรือผู้ใดมักนี่พี่น้อง ในสูตรปู่นี่ 459 012 นี่จับใส่กัน
เอาบ่หันมา มา มา มา
แต่เก่านี่มาตลอดมาปู่สูตรนี่ แต่ว่างวดเมื่อกี้นี่บ่มา หลุดอยู่
มาแต่สาม
มาแต่สาม มาสั่นปู่ว่า เอาแคปหน้าจอเด้อพี่น้อง ฝนก็ยังตกอยู่ครับ ปู่ธุดงค์กลางป่านะครับ งวด 504 ปู่ให้ 540 สามตัวแตกพี่น้อง เกือบสามตัวแตกตรงๆ งวดที่ผ่านมาหลุดอยู่นะครับ มีเข้ามีหลุด งวดนี้ให้เม็ดเดียวให้หางเดียว 498 ตัวรองคือ 019 บน 98 กับ 49 เน้นที่ 98 ล่าง 5005 เม็ดเดียวนะครับ กราบขอบคุณขอบคุณปู่ท่านผู้ชมนะครับ บ่าวเฒ่าเว้าเสียงดังได้พี่น้องเด้อ เพราะว่าเสียงฝนนะครับ พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีครับ